โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Don't Starve Together ครับผม ก็เกมนี้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับผม คอนเซปต์ง่ายๆเลยเกมนี้ก็คืออย่าอดตายนะฮะ แล้ววันนี้ผมก็ มาเล่นกับเพื่อนนะฮะ เพราะว่ามันเป็นภาค Together นั่นเอง มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับ ก็เชิญรับชมได้เลย อ่ะ พวกมึงเล่นตัวอะไรกันบ้างวะ
ผม เล่นวินสันนะครับ เอ้ยไม่ใช่วินโดนะครับ
ผมทำไม <laughs> ผมเนี่ยมันต้องผมด้วยเหรอฮะ
เอาตัดให้กูพูดไงวะ
ตัวมึงทำอะไรได้วะฮะ
โอ้ยลืมไปแล้วเล่นยังไงเนี่ย
เฮ้ยไอ้นกกระตู้ ง่ายๆเลยคือ หาของกิน เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า แล้วก็อย่าอดตาย วันนี้กูเล่นเป็นตัวลูกเสือเนี่ย กูมีหนังติ๊กเลย ว่าแต่เราต้องหาไอ้ฟินก่อนใช่ไหม หามาทำพวกเครื่องมือ
น่าจะ ประมาณนั้นละมั้ง
เฮ้ย ไอหมานี่ของใครวะของกูเหรอ หมาตัวนี้เป็นของกูเหรอ
ไม่รู้มันเดินตามใครไม่รู้อ่ะ
แต่ <laughs> สงสารคงเป็นตัวกูแหละ โอเคเก็บกิ่งไม้อะ หรือว่าตัวกูร้องเพลงได้ด้วยนะเว้ย เวลาตรงแคมป์ไฟอะตัวกูร้องเพลงได้ด้วยนะเว้ย อ้าวหาเรื่องตายมึงอะลาว เอ้ลดค่าสติด้วยอยู่ใกล้ monster อะ
มาสิครับมา
โอ้ยเฮียมึงเยอะจังวะ
โอ้ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยกูมีหนังติ๊กเพื่อนไม่ต้องห่วง ว่าตอนนี้เราต้องหาหินก่อนแล้วล่ะจริงๆหาฟินแล้วล่ะ มาสิ มารู้จักลูกเสือไหมเมาคีล่าสัตว์อะมึงเป็นแค่ม้าไอ้โง่ เฮ้ยตอนนี้ค่าสติกูลดลง
กินดอกไม้
เลย
ต้องกินดอกไม้ต้องกินดอกไม้
เอ๊ะเดี๋ยวกี่ค่อยกินเห็ดก็ได้ มา เริ่มเหลือเท่าไหร่วะ เหี้ย
แตก
ไอ้ลาม ไม่
แตก แตกแตกหมดแตกแตกหมด
บอกแล้วอย่าไปสู้ ทำอะไรกันเนี่ย
การ สานต่อเจตนารมณ์ไง เร็ว
เข้ามาอยู่ในเกมแล้ว
เขาอยู่เกมแล้วใช่ไหมกูมาแล้ว กูเลือกเป็นตัวที่คิดว่า เรียกได้ว่าเก่งที่สุดแล้วก็ความสามารถเยอะที่สุดเลยเว้ยนั่นก็คือวอร์ท็อก สกิ่งไม้กู รามกูทำอะไรโชว์ให้ดูเอาป่ะ ราม
เออมึง
กูทำอะไรให้ดู
จะทำอะไรก็เรื่องของมึงเถอะ
ไอ้กูทำอะไรให้ดูเพื่อนดูนะจับตาดูที่กูให้ดี
ไป
จับตาดูที่กูนะ1 2 3เฮียกดผิด1 2 3อ้าวเฮียว้าเป็นไงวะ อ๋อนี่ไงกูรู้แล้วนี่ทำงี้ดู เป็นไง
โอ้โอ้
ว้าวใช่ไหมมันตั้ง้ว้าวไอ้เฮีย
โอ โอ้สุดยอด
โอ้สุดยอดดิ
ไอ้เหี้ยเจอหิน
ว้าวสุดยอดไปเลยครับ
กู warp ได้เพื่อนกู
ที่
warp ได้กู warp ได้
ว้าวจะว้าวจะว้าว
ไอสัตว์แย่งหินกู
ถ้าเราเจอหิน
ก็เจอแล้วไงเจอฟรีแล้วไง เราจะเป็นเขาเรียกว่าไงตัวตัดไม้ทำลายป่าเฮียตัวถางป่า เจอเฮียอะไรเด็ดหมดอ่ะ ไอ้มึงได้ขวานแล้วเหรอ
เอ้ยเราให้ต้นไม้โตก่อนดีกว่า
เฮ้ยสวัสดี สวัสดีกู warp ได้
เออจัด
กู warp ได้นะเว้ย ไอ้มึงรู้ป่ะไอ้เฮียเนี่ยกินได้นะเว้ยไอ้ลูกที่มันเอาใช้ปลูกของไอ้ต้นเฮียเนี่ย กูว่าเราแบบว่าไปสำรวจกันแบบเป็นโซนๆดีกว่าไหมแบบว่าจะมุ่งขึ้นเหนือก็เหนือไปเลยอะไรเงี้ย
ว่าเรา
คิดว่าไง
คิดว่าไง
เอาเดี๋ยว
งั้นก็ขึ้นบนเลยนะขึ้นบนแบบยาวๆเลยแบบไม่สุดขอบทะเลเราไม่ไปเราไม่หยุดอะ
งั้นก็ขึ้น
เฮ้ยถ้าเกิดฆ่าสัตว์ได้เนี่ยบอกกูด้วยนะเว้ยกูจะไปเก็บโซเว้ยกูคือ ผู้ล่าโซ หิวกระหายในโซเว้ย
อ่า อยู่มาพูดสินะ
ใช่ประมาณนั้น ทุกอย่างของกูใช้โซหมดเลยนะรู้เปล่ากูฮิวได้ด้วยนะ เป็นตัวฮิวได้ด้วยแบบว่าฮิวหมู่อ่ะแค่ใช้โซเว้ยขอแค่มีวิญญาณเท่านั้นเอง ไอสัตว์เอ้ย
เอ้ยเจอตัวตุ่นว่ะ
แย่งกู ตัวตุ่นพวกนี้นี่มันเอ้ยกูเจอของดีว่ะเพื่อน น้ากูเจอของดีว่ะเพื่อน
อะไรวะ
สแตนกูมาแล้ว ลองกดดูดิ เนี่ยเป็นหีบเก็บของใครเป็นสายฟาร์มมั่ง สนใจเก็บเปล่า เนี่ยลองเอาไปแบ่งดูดิ
ลองเอา
เนี่ยลอง เนี่ยเห็นปะไอ้คาถาตากระดูกเหี้ยเนี่ย เก็บเดทแล้วไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยมันจะตามมันจะเป็นหีบเว้ย
เก็บเดทได้
เจอไม้แก้วไอ้สัตว์โอ้โหเจอแรดด้วย
อ่ะเก็บเองก็ได้ เจอแรดได้เหรอ
เอา ยอด
ไหนวะ อ๋อม้า นี่ไม่ใช่ม้าไอสัตว์นี่มันแรด กูว่าเราอย่าไปยุ่งกับพี่แกเลยดีกว่า เถื่อนชิบหายไถพังหมดอะ เอางี้ว่าเราเดินตามทางไปดีกว่ากูว่าเราน่าจะเจอหมู่บ้านหมูอะ ไอ้นี่ดิไอ้นี่ดิ
โอ้ย พึ่ง
สัตว์แย่งกูเก็บได้นะมึงอะ ไอ้ดอกไม้ไม่ต้องเก็บเว้ยดอกไม้ไม่ต้องเก็บดอกไม้มันจะเป็นเอาไว้สำหรับสปอนพวกผีเสื้อ เดี๋ยวเราจะใช้ประโยชน์จากผีเสื้อไป ไม่ต้องห่วงค่าสติเดี๋ยวเรากินเห็ดเอา ไปทางไหนดี เฮ้ยมีอะไรอ่ะ เฮ้ยมึงเดินตามมาเดินตามมา
แต่
เฮ้ยเราเข้าใกล้หมู่บ้านหมูแล้วว่ะเพื่อนไปทางนู้นอ่ะ ตามมาเพื่อน เราเข้าใกล้หมู่บ้านหมูแล้วเราจะไปเขตหมู่บ้านหมูกัน ออกห่างจากแมงมุมดีกว่า
เฮ้ยมัน ทำร้ายหีบไปเฮียเอาไงดีวะ
โอเค อะไรนะ
มันทำร้ายหีบ
ไม่เป็นไรหีบมันรีเลือดตัวเองได้ไป มาเพื่อนว่าหมู่บ้านหมูอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้แหละ
แต่แล้ว
นี่ไงเจอนี่แล้วทอง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกูขุดเอง นักขุดทองในตำนานไงล่ะ ตอนนี้ใครสามารถคราฟ แคมป์ไฟได้บ้าง
กู
อ่ะโอเคคราฟเลยเพื่อน
ได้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 
มันจะมืดละมันจะมืดละ
ได้ทำได้
คราฟด่วนๆเร็วจะมืดแล้ว เดี๋ยวชาลีมาไอ้เหี้ย มึงเคยฟังเพลงนี้เปล่าล่ะ โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า เคยฟังปะ
ไอ้สัส
เคยฟังเปล่า
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวฟัง
ลูกเสือไง
ไม่เคยไม่เคย ไม่อยากฟังด้วย
ลุกขึ้นจ้า
เอ้ยอย่าใช้เวลาว่างให้มันสูญเปล่าดิปรุงอาหารดิเพื่อน ปรุงอาหารถนอมอาหารไงทำให้อาหารเน่าเสีย ช้าลงแล้วก็ได้คุณประโยชน์เพิ่มขึ้นไงล่ะ รู้หรือเปล่านะ รู้ไหมกูเป็นคนที่เก็บไอ้ดวงตากระดูกหีบเก็บของนี่ได้ไรประโยชน์มากใครจะเอามั่งอ่ะกูยกให้เพราะกูไม่ค่อยเก็บของ เอาดิเก็บเลยเดี๋ยวหีบมันจะเป็นตาม แล้วตัวกูมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกระโดดยองยองยอง ก็จบแล้วนะครับสำหรับการกิจกรรมรอบกองไฟในค่ำคืนนี้ ทุยไอ้เหี้ยไปเถอะ
ไอ้สัตว์
กูไม่มีขวานนะกูอิจฉาพวกมึงมากเลยนะไอ้เหี้ย โอเคกูคราฟก็ได้
จะอีจากคนที่อะไรกูตัดต้นไม้ไม่ได้
ก็กูตัดต้นไม้ไม่ได้ไง ทำไมตัวกูมันตัดต้นไม้ช้าจัง
เน็ตมั้ง
ไม่มันง้างช้ามากเลย เฮ้ยเราเจอแล้วเราเจอสิ่งที่เราเฮ้ยเหี้ย กูลืมไปตัวกูมันไม่ถูกกับหมู ลืมไปไอ้เหี้ยหมู อย่ามายุ่งกับกู
ตายแล้ว
หมูไม่ถูกกับกู เฮ้ย
โอ้นี่มัน ราชาหมู่
นี่ไงมึงเก่าเหรอฮะ ฮะมึงเก่าเหรอมึงเก่าเหรอฮะ อ้าวเก่าเหรอเก่าเหรอฮะ มา เก่าเหรอเก่าเหรอ พวกมึงไม่คิดจะช่วยกูเลยเหรอ เอ้ยอย่าช่วยกูดิ
ไม่ไม่ไม่
อย่าช่วยเดี๋ยวหมูตีมึง
ถ้ากูช่วยกูก็
เออเดี๋ยวมึงจะเป็นศัตรูกับหมูเว้ยเดี๋ยวกูจัดการเองไม่ต้องห่วง
โดน
ศัตรูแค่นี้นะมันไม่ธนามือกูอยู่แล้ว อ๋อ โอเคมันตายแล้วเพื่อน
ไป let's go
กูเข้าใกล้หมู่บ้านผมไม่ได้อ่ะ งั้นก็ฝากที่เหลือด้วยนะ ไอสัตว์นี่ก็จะฆ่ากูอย่างเดียวเลยกูจะทำอะไรพวกมึงโกรธวะฮะ ปล่อยกูอย่ามายุ่งกับกู เฮ้ยเพื่อนกูว่าเราได้ที่ที่ดีแล้วว่ะที่ที่ดีในการ สร้างแมปอะสร้างบ้านอะเออ คิดว่าไหมแถวแถวนี้แล้วกันเพราะว่าพวกมึงจะได้ มีหมูคอยปกป้องด้วยเวลาที่ มีมอนที่อะไรบุกเข้ามาว่าไหม
อ่าฮะ
อืมใช่เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มทำการถางป่าได้แล้ว
ก็ แล้วก็นะ กูว่า ไอ้เหี้ยนี่คือตัวไอ้เนี่ย
ไอ้ยมึงรู้เปล่าว่าตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆเทพรักษ์จะออกมาฆ่ามึงนะเว้ย รู้ป่ะเนี่ย
มาเลย
รู้แล้วรู้แล้ว
อืม เคยเจอแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เคยเจอแล้ว
ใช่มันเป็นมิตรใช่ไหม
เจอแต่
เฮ้ย
เคยเจอแต่เอสกิโม
นี่เราจะปลูกต้นไม้แบบมีระเบียบเว้ยเราจะปลูกแบบว่าเป็นโซนไงเอาไว้ในที่เดียวกันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่เราอะ
ไม่ครับ
ใช่ ไมน์คราฟมันไม่ยากขนาดนี้ คิดว่า Minecraft จะแบบเอะอะก็ตายเหรอเอะอะตายก็รีใหม่ได้ไหมของเราก็รีใหม่ได้เล่นใหม่หมดเลย ไม่ได้มาเกิดที่เตียงด้วย เริ่มทำเราเริ่ม เคลียร์พื้นที่แล้ว ไอ้รามมึงว่าเราตัดไม้ทำลายป่านี่ใช่เรื่องที่ดีป่าวะ
ดี มาก
ดีเหรอฮะ
ดี
มันทำให้อากาศของโลกลดลงไปนะเว้ย
แล้วก็ปลูกกลับคืนไง
มันเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
ไอ้แรคคูน ไอ้ นี่มันแรปทาเลีย
อ่ะเบลอ
อ้า ไอ้เหี้ยน่ารักเออ
มันมีอะไรน่ารักวันในเกมเนี้ยฮะกูถามจริงมีแต่ทุกอย่างที่จะฆ่ามึงได้
ไปไหนแร ปทาเลีย ไอ้เหี้ยมึงดูดิ มึงดูมันดิ
เฮ้ยตอนนี้อยากได้หินจังเลย
น่ารักจะตาย
เดี๋ยวฝากทุกคนเคลียร์พื้นที่แถวนี้ก่อนละกันเดี๋ยวไปหาหินแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยมันตบอะไรวะไอ้เจ็บ
อ๋อ
ไอ้กลายเป็นตัว
มันตัวผีเสื้อและคูณมันจะตีผีเสื้อไปตลอดเลย
ชิต
ในที่สุด จากการเดินทางมา 80,000 ลี้ข้าก็เจอหินแล้ว ไอ้เหี้ยทำเหมือนของแร่ไอ้สัตว์เอ้ย
ถึงเวลาที่กูจะต้องสร้างบ้านละ
เอ้ยกูเจอไอ้นั้นด้วยว่ะ กูเจอไอ้ ที่มันทับร่างซีซ่าไอ้ราม
หินไงสัตว์
เออกูเจอหินชุบชีวิตด้วย ซีซ่า บทจะเจอก็เจอเยอะเนาะหินเนี่ย
ไอ้เหี้ยแมวเอเลี่ยนกูไปไหนวะ
มันคือแรคคูน แต่ว่ามันมีชื่ออยู่นะมันไม่ได้ชื่อแรคคูนหรอก ไอ้พวกตัวละครในนี้มันมีชื่อหมดอะสัตว์ก็มี เฮ้ยกูเจอไอ้นี้ว่ะหลุมฝังศพว่ะ
ศพ
เออหลุมฝังศพถ้าเกิดเราเอาโชเวลมาขุดเนี่ยเป็นการรบกวนคนตายไปแต่คนตายจะออกมาหักคอมึง ไม่พูดเล่นนะเนี่ยพูดจริงนะเนี่ย ขุดไปปุ๊บมันจะมีของดีอยู่แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่ได้ของดีอ่ะนั่นแหละคือความชิบหายเพราะผีจะมาหักคอไป
เอ้าแมวเอเลี่ยนกูหายไปไหนวะ
เฮ้ยฝากเก็บอาหารหน่อยฝากเก็บอาหารหน่อย ตอนนี้ตัวกูหิวไส้กิ่วแล้วเนี่ย
ไม่ คือตอนเนี้ยกูอยาก กูจะหาแมวเอเลี่ยนกู ตอนนี้กูเจอกันแล้วแล้วมึงอยู่ไหนไอ้สัส
เออเดี๋ยวกูไปเว้ยกูเดินทางมาไกลแสนไกล 80,000 ลี้เลยนะเว้ยเพื่อหาหินนะ กูต้องการแค่ก้อนเดียวเท่านั้นเว้ยแต่ว่า มันได้มาเกินคาดอะ
อ๋อคิดว่าไม่ได้ซะอีก
ไม่เป็นไรคนที่มีความสามารถในการวาร์ปนะเดินทางแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะ ถ้าไม่หลงอะ โอเคพวกมึงอยู่ไหนกัน กูมาแล้วกูมาแล้ว มึงเดิน แถวๆนี้ดีปะ กูเข้าใกล้บ้านหมูไม่ได้อ่ะ ออกมาห่างๆหน่อยจำที่เดิมได้ปะที่บอกว่าจะไปทำเป็นบ้านอ่ะ
อ่าฮะใช่ อยู่ตรงนั้นแหละ
กูว่ากูวางกองไฟเลยดีกว่า
ยังหรอกไม่ต้องวางตรงนั้น
นี่ไงเอ้ยไม่ต้องกูมีกองไฟที่เจ๋งกว่านั้นเว้ย นี่คือกองไฟถาวรเว้ย
อ่าฮะ
กองไฟถาวรก็คือมึงไม่ต้องค้าใหม่เว้ยก็แค่เอาฟืนมาเติมมันก็จะจุดให้เลย เป็นการไม่สิ้นเปลืองทรัพยากรแต่ตอนนี้ใครมีอาหารมั่งของมั่ง
ไม่มีหมดละ
ตอนนี้หิวจะตายแล้วอ่ะ หมดแล้วเดี๋ยวค่อยไป นี่คือเครื่องวิทยาศาสตร์ นี่เป็นยังไงล่ะ ตอนนี้ทุกคนสามารถปลดล็อกพวกไอเทมคราฟใหม่ๆได้แล้วนะ
เบลอ
เฮ้ยมีของใหม่เหรอเนี่ยไอจอบอะโฮอะ แต่ก่อนไม่มีนะ ไอ้รามอยู่ไหนวะ ไอ้ราม
อะไร
ไหนวะมึงอยู่ไหน
กูอยู่ตรงเครื่องเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เครื่องบัง มองไม่เห็น โอเค ก็ เหลืออะไรอีกวะที่เราต้องทำอ่ะ มึงคาบอะไรวะเพื่อน เย็ด กล้องว่ะ นี่ไงเก็บของสำคัญไปก่อนเลย
กูไม่มีของอ่ะ
นี่ มีปะคาบได้อีกปะ
กูไม่มีของอะไรสำคัญเลย
ไอตอนนี้ใครมีอาหารมั่งหิวมากเลยแบ่งๆหน่อยดิ ใครตัดต้นไม้เยอะๆอ่ะขอหน่อย นั่นแหละตัวนี้ต้องการพลังงานเยอะมากๆเลยนะ โอ้โหเยอะมากสอง เยอะจริงๆนี่ยังไม่ครึ่งกระเพาะเลยให้ตายสิ อ๋อลืมไปกินโซได้ โอ้ยเฮียแต่ค่าสติลดว่ะ ไม่คุ้มเลย
ไงกูเจอแมวเอเลี่ยนแล้ว
ตอนนี้ ตัดต้นไม้ไม่ต้องปลูกแล้วนะเอามาให้กูกิน
ถ้าไม่ให้อ่ะ
ก็จะอดตายไงแล้วก็จะเป็นผีมาหลอก
แมวเอเลี่ยนอยู่ไหนแมวเอเลี่ยน
มึงช่วยเรียกชื่อมันดีๆได้ไหม
นี่ไงแมวเอเลี่ยน
<laughs> มึงช่วยเรียกชื่อมันดีๆได้ไหม
เอาเหี้ยมันร้อง เสียงแมว
มันคือแรคคูน่า
อุ้มได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะอุ้มได้เหี้ยตัวอ้วน
เดี๋ยวรอคืนจันทร์เต็มดวงไว้กูจะพามึงไปดูตัวอะไรสักอย่าง เฮ้ยอ่ะ ยังไงต่อเราจะทำอะไรต่อเราได้เครื่องวิทยาศาสตร์แล้ว ทำแปลงผักไหม คิดว่าไง แปลงผักไงไอ้เชี่ยแปลงผักต้องใช้ ขี้ควายวะ กรงดักสัตว์วะว่าไง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคไม่มีอะไรทำแล้ว จบคลิปเลยแล้วกัน โอเคก็
ง่ายจังเลย
สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย